ไปกันต่อที่สาวสวยอีกหนึ่งคนครับ น้องวีวิโอเลตนะครับ ล่าสุดนี่จะมีคอนเสิร์ต โอ้โห มีแบบว่าพึ่งสายมูด้วยให้โซเอานะ
ต้องสายมูเลยแหละเพราะว่าทุกคนคะเวลาเราเป็นศิลปินใดๆเลยนะคะการจัดคอนเสิร์ตครั้งแรกในชีวิตวงเล็บคอนเสิร์ตเดี่ยวเนี่ย
อืม อืม
หลายคนหลายอย่างมันต้องมีองค์ประกอบเยอะแยะมากมายว่าจะเป็นวันไหนอะไรยังไงและสำคัญสถานที่จัดถ้ามันใหญ่คนดูจะมาเยอะไหมหลายคนตกอกตกใจกับเรื่องราวคำว่าโซเอากับหลายคอนเสิร์ตเหมือนกันกับน้องวีไวโอเลตค่ะเราไปเจอสาววีมาวีจะเล่าเรื่องราวของบัตรโซเอานี้ด้วยตัวเองว่ามีขั้นพึ่งมูเตลูอะไรยังไงเชิญค่ะ
เชิญครับน้องวี
ตื่นเต้นมาก ๆ เลยค่ะ ก็คอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรก ครั้งแรกก็ธันเดอร์โดมแล้ว เราก็แบบโอ้ ค่ะ แต่พร้อมมาก ๆ เต็มที่มาก ๆ ค่ะ ปกติเป็นคนแบบไม่มูเลย คือแบบเป็นฝรั่งมาก แล้วก็เลยมีคนบอกว่า เฮ้ย ไปมูหน่อยไหมกำลังจะไปศาลหลักเมือง ขอให้หนึ่งเลยบัตรขายหมดนะคะ แล้วก็สองนะคะ หวังว่าทุกคนจะสนุกไปด้วยกันกับเราให้คอนเสิร์ตราบรื่นที่สุด
ตัวคุณก้าวเขาช่วยอะไรคุณบ้าง
ช่วยทางใจค่ะ ช่วยทางใจ หลักๆ ก็คือเวลาเราเป็นผีบ้าแบบเวลาขึ้นขึ้นลงลงอย่างเงี้ยเราก็เราก็จะเริ่มแบบอ่ะโทรไปแบบเล่าให้เขาฟัง เหมือนเดาตัวเองแหละว่าแบบเฮ้ยแบบเอ๊ะบัตรจะขายหมดไหมนะเราเราจะเป็นยังไงเราจะทำได้เต็มที่ใช่ไหมคนจะชอบไหมอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายเขาก็จะคอยปลอบว่าเอ้ยอันนี้มันเป็นปัจจัยภายนอกนะเราทำของเราเต็มที่ที่ดีที่สุดอะไรเงี้ยค่ะมันมี moment ที่เรารู้แหละว่ามันไม่ควรกังวลเรื่องแบบนี้นะอะไรเงี้ยแต่มันก็อดไม่ได้ในบางทีอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมีคนคอยแบบเหมือนคอยรับฟังอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกดี ไม่ใช่ guest ค่ะ อันนั้นเป็น support เป็น moment ที่เราอยู่บนเวทีมองไปเราต้องเห็น
เขาพูดถึงน้องก้าวจิรายุค่ะงานนี้ถ้าจะเอาก้าวไปเป็น
ครับผม
guest นะต้องยกเล็กโทสเปกไปด้วยค่ะ
เขาเป็นนักร้องนำนะ
ใช่แล้วค่ะสำคัญคือพี่ขออนุญาตนอกเรื่องนิดนึงกับผู้หญิงคนนี้นะ
ได้ครับ
เขาเลิกงานไวเลิกงานประมาณบ่ายโมงแล้วก็โทรมาหาก้าวจิรายุตอนนั้นเราอัดคับจานกันอยู่
อืม ครับผม
เธอเธอนี่คำพูดเขาเลยนะเพราะว่าคุณก้าวเขาชอบเปิด
อืม
speaker ให้พี่อยู่ข้างๆเธอเธอฉันเลิกงานไวฉันควรทำไงคิดถึงเราไหมมันเหมือน
ครับ ครับผม นี่
<laughs> มันเหมือนคนเพิ่งคบกัน
หวาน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 
เออคิดถึงเราไหมคิดถึงสิงั้นเธอขับรถมาเลยเดี๋ยวพี่ตุ๊กกี้ไปยืนรอรับก็คือพี่ต้องไป
อืม
<laughs> น่ารักมากคู่นี้น่ารักอาจจะเป็นเกรซหรือไม่ใดๆเลยก็ติดตามคอนเสิร์ตเดี่ยวของน้องวีไวโอเลตจ้า
ครับ You Better Love Me Concert นะครับ
ครับ